สบายดี
สบายดี
สวัสดี PFC เปิดทุกคนเด้อสบายดีกันยามแลงทุกคน มื้อนี้น้องลี่จะพา PFC มาเบิ่งธรรมศาสตร์อยู่ บ้านน้องลี่อยู่ดินน้องลี่นี่แหละทุกคนเนาะตอนนี้ก็เป็นเวลา 5 โมงเย็นเนาะน้องปานพอดีเลิกเรียนมา และคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปที่น้องลี่จะมาตอบคำถามของ FC ที่ถามกันเข้ามาค่อนข้างหลายเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวน้องลี่มาตอบให้เด้อเนาะอ่ะให้น้องปานเป็นตากล้องให้ก่อน คำถามที่ FC ถามมาหลายณตอนนี้ก็คือ เพราะว่าน้องลี่เว้าไปในคลิปว่าน้องลี่ บ่ได้อยู่เฮือนหลังเก่าแล้วสินะเนาะลาย้ายมาอยู่เฮือนหลังใหม่ FC ก็เลยถามว่าที่แท้แล้วน้องลี่เป็นคนที่ใดอยู่ที่ใดเป็นหยังคือต้องย้ายบ้านย้ายเฮือนเนาะทุกคนเนาะ อันที่สาเหตุที่น้องลี่ได้ย้ายก็บ่ได้มีหยังหลายทุกคนเฮือนตั้งแต่น้องลี่ยังเกิดตั้งแต่ยังน้อยๆเพิ่นก็จะเป็นเฮือนอยู่ในบ้านเนาะตอนนี้น้องลี่ก็ยังอยู่ในบ้านโพนม่วงอยู่ล้องชานนี่แหละเด้อทุกคนเด้อแต่ว่าเพียงแต่ บ้านที่น้องลี่อยู่หันจะเพิ่นจะเอิ้นในบ้านกับ นอกบ้านเนาะทุกคนเนาะในบ้านก็จะเป็นซอยเข้าไป ถ้าเป็นนอกบ้านก็จะเป็นทางหลวง และทีนี้อยู่มาเนาะครอบครัวของน้องลี่ท่านมี6คน และทีนี้จำนวน6คนนี้ก็คือได้แยกย้ายกันไปเฮ็ดหน้าที่ทางไปเฮียนแล้วก็แต่งงานออกบ้านไปนะทุกคนเนาะและทีนี้ยังมีแต่น้องลี่ แล้วก็แม่น้องปานที่อยู่หันแม่น้องปานกันยังบ่ออกเฮือนเนาะ และทีนี้พ่อเพิ่นเนาะก็ได้ย้ายมาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายอยู่ดินผืนนี้ทุกคนดินที่น้องลี่กำลังอยู่ปัจจุบันนี้เนาะแล้วก็อายก็บวกกับอายมาเฮ็ด โฮงต้มเหล้าอยู่นี่เนาะทุกคนเนาะและทีนี้ก็พ่อแม่ก็ได้มาอยู่พี่น้องลี่ก็ได้เที่ยวไปเที่ยวมาในการช่วยเวียกช่วยงานแล้วก็ไปเฮียนเนาะไปเฮียนแล้วก็ต้องได้มาแว่เนาะทุกคนเนาะ และทีนี้มันเฮ็ดให้การไปมาหันค่อนข้างแบบยากทุกคนเนาะและแม่น้องปานก็ได้มาปลุกเฮือนอีกหลังอยู่หันและแม่น้องปานก็ย้ายมาอยู่หันแล้วน้องลี่ก็เลยว่าจำเป็นต้องได้ย้ายมาและในขณะที่ทุกคนออกไปเฮ็ดหน้าที่ของตัวเองหันอยู่เฮือนหลังเก่าหันมีแต่น้องลี่กับแม่น้องปานอยู่นะตอนนั้นยังบ่มีน้องปานยังบ่มีอังเปายังบ่มีหลานจักคนเลยเนาะ แล้วพ่อแม่ก็มาอยู่พี่หมดและทีนี้อยู่เฮือนสองคนสองเอ้ยน้องแล้วก็เลยว่าเฮ็ดให้จานนะทุกคนแล้วก็เลยย้ายมาอยู่พี่เนาะความจริงนะพ่อแม่อันเฮือนตัวนี้หัน ตัวนี้ที่น้องลี่อยู่ปัจจุบันนี้ความจริงบ่ได้เป็นเฮือนเลยเนาะทุกคนเนาะเพียงแต่เป็นเฮือน คล้ายๆคือห้องแถวยาวๆเนาะทุกคนเนาะ และทีนี้ กะพ่อแม่ก็มาอยู่นี่มุงหลังคาสังกะสีทุกคนตอนนั้นนะ และทีนี้โดนไปแล้วฝนก็ฮั่วเนาะทุกคนเนาะ เพราะว่าแต่ก่อนหั้นดังไฟละอายไฟขึ้นไปหลายหั้นนะ เฮ็ดให้สังกะสีหั้นเข้าเมี่ยงแล้วกะฮั่วเนาะทุกคนเนาะ และทีนี้ น้องลี่ก็ได้ย้ายมาอยู่พี้แล้วเนาะ ก็ได้ทำการ จบ ม.ปลาย แล้วก็ได้เริ่มเฮ็ด YouTube แล้วก็มีรายได้เนาะทุกคนเนาะ มีรายได้แล้วน้องลี่ก็จึงมา เฮ็ดหลังคาใหม่ให้พ่อกับแม่ แล้วก็ต่อเติมไปด้านหน้าพู้น เพื่อให้มันบ่เป็นเฮือนแบบซี่ เป็นเฮือนแบบยาวไป คือคล้ายๆคือห้องแถวหั้นนะเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็เลยว่าได้มาประมาณนี้เนาะทุกคนเนาะ แล้วก็คือด้านหลังที่ FC เห็นเลยเนาะ แล้วก็ น้องลี่ก็ได้ยุติเอ็ดลง เนื่องจากว่าช่วงนี้เงินเฟ้อหลายทุกคน น้องลี่ต้องได้ เก็บออมไว้ก่อนเนาะ เพื่ออนาคต เฮาบ่ฮู้ ส่ำนี้ก็อยู่ได้แล้วเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็เลยว่าขออยู่ส่ำนี้ก่อนเนาะ แล้วก็ประมาณนี้แหละทุกคน มันบ่ได้มีสตอรี่อีหยังยาวเลยเด้อเนาะ น้องลี่ก็อยากมาตอบคำถาม FC และมีอีกคำถามหนึ่งที่ฮิตหลายทุกคน นั่นก็คือเฮือนตัวนี้ ตัวนี้ทุกคน ตัวที่ FC สงสัยหลายว่าเป็นหยังอันตั้งอยู่หั้นมันแม่นหยัง แล้วเป็นหยังต้องตั้งอยู่หั้นเนาะ อันนั้นก็คือเป็นอ่างน้ำทุกคน เป็นอ่างน้ำที่แต่ก่อนหั้นอ้ายเฮ็ดโฮงต้มเหล้า ต้องได้ไดน้ำขึ้นไปไว้หั้น แล้วก็ทำการต่อท่อลงมาเพื่อที่ส่งน้ำจากเทิงนี้ลงมาบ่อนโฮงต้มเหล้าตัวนี้เนาะ และทีนี้อยู่ไปอยู่มาเสาต้มเหล้า เนื่องจากว่าพ่อแม่กะ เฒ่าละเนาะ แล้วกะ ได้ทำการ อันนี้แต่ก่อนบ่ได้เป็นดินเพียงแบบนี้เลยทุกคนเนาะ มันเป็นดินคล้ายๆแบบดินสูงแล้วมันเจิดลงแบบนี้เนาะ และทีนี้ดินตัวนี้ ดินที่อยู่หลังของน้องลี่นี่นะ มันพัดบ่แม่นดินของน้องลี่ บ่แม่นดินพ่อดินแม่เนาะ เป็นดินของเจ้าอื่น แต่ทีนี้เฮากะ บ่อยากให้ดินเฮาสูงว่าซั่นซะ แล้วก็เลยพ่อก็เลยให้เขาเจ้ามาจกไปเนาะทุกคนเนาะ และยังเสียดายอ่างตัวทางเทิงหั้น แล้วก็เลยว่าจ่งไว้เป็นหอคอยแบบนี้เนาะทุกคนเนาะ แล้วพ่อกะจกกะบ่ได้จ้างจกดอก เอาดินให้เขาเจ้าฟรี แล้วเขาเจ้าก็ถมหนองด้านหน้าของน้องลี่หั้น แล้วก็จกหนองที่กำลังเป็นหนองอยู่หลังเฮือนของน้องลี่ปัจจุบัน เดี๋ยวจักหน่อยสิพาย่างไปชมเนาะ ก็ประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อเนาะ ผู้ใดมากะถามห้องน้ำว่าอันนั้นน่ะแม่นอีหยัง คือว่าไปตั้งจะก๊อกอยู่พุ้น เพราะว่าหลายคนบ่ได้ฮู้ความเป็นมาว่าแต่ก่อนดินมันสูง ดินมันบ่ได้ต่ำแบบนี้ซี้นะ เพิ่นก็เลยมีคำถามมากมายเนาะ ทางน้องลี่ถ่ายคลิปติดแด่ FC ก็ได้ถามมาเนาะ ก็จะประมาณนี้เด้อทุกคนเด้อ น้องลี่บ่แน่ใจว่าสิ่งที่น้องลี่เล่ามานี่ FC สิเข้าใจบ่เนาะ ถ้าหากผู้ใดมีคำถามก็คอมเมนต์ได้ บอกได้ คอมเมนต์ถามได้เนาะทุกคนเนาะ โอเค ตอนนี้ตากล้องเฮาก็คือสิเมื่อยแล้วเนาะทุกคนเนาะ เอาเป็นว่าพี่ FC ผู้ใดมีคำถามกะถามกันเข้ามาได้นะทุกคนเนาะมาน้องปานเป็นเด้อเมื่อยบ่
บ่
บ่ว่ะ ไปให้น้องปานพาไปย่างสมแล้วกะนั่งลิ้นนิดหน่อยเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าอยู่ที่น้องลี่ถ่ายอยู่เมื่อกี้นี้หลานฟดบ่แน่ใจว่า FC สิได้ยินเสียงแค่อีกอีกอากอากบ่เนาะ ไปมีแต่น้องปานที่แบบอ้าวไข่เป็นนิสัยผู้ใหญ่แล้วเนาะแล้วก็บ่ค่อยคัดเอาเครื่องเอาของเป็นเด้อคือบ่คัดเอาเครื่องลิ้นคือผู้อื่น ขอเหตุผลหน่อยทำไมเหรอ
บ่ฮู้
ฮะ
บ่ฮู้
เป็นอย่างคือบ่ฮู้ เนี่ยทุกคน อันหนองตัวนี้จะเป็นหนองที่พ่อให้ข้าเจ้าจกเพื่อให้ข้าเจ้าจกเอาดินนี้ไปขายเพื่อแลกกับหนองตัวนี้ทุกคนน้องลี่กับบ่แน่ใจว่ามันคุ้มค่าบ่เนาะถ้าให้เฮาสิจ้างถ้าสิให้เฮาจ้าง จกก็คือซีแบบ งบมันคือซีบ่ร้อนนะทุกคนเนาะ โอ้บรรยากาศล้องชาน บรรยากาศอยู่หลังเฮือนน้องลี่เด้เนี่ยทุกคน นี่ค่าดินสูงๆไปนี่มันก็บ่แม่นดินของพ่อน้องลี่เลยเด้อทุกคนเดินเนาะ เดี๋ยวสิมานั่งลิ้นกับน้องป่านก่อนทุกคนเพราะว่าช่วงนี้ บ่สบายขอแบบมานั่งมิดๆเงียบๆจากประมาณน้อยนึงกินขนม
เฮ้ย
<laughs> ปานเฮียนเก่งอยู่ป่ะปาน
บ่ฮู้
ได้ที่เดียวสัน
ที่สาม
เอเดว่าได้ที่สามละแต่ก่อนคือว่าได้ที่หนึ่งตลอด
เอาสครูคอนสวรรค์น่ะ เอาสครูสอนสวรรค์น่ะ อันนั้นเด้ เอาเลขบ่ยากเด้
เอาเลขย่างเราไปได้
เอ๊ะ
แล้ววันที่10 ตุลาทุกคนก็จะเป็นวันครูแห่งชาติ
วันครู
วันครูแห่งชาติลาวเนาะอยู่ลาวจะเป็นวันครู และฮีตคองที่น้องลี่เฮียนมาแต่น้อยก็จะเป็นแบบ เมื่อถึงวันครูกะนัก โรงเรียนเพิ่นจะปิดเนาะทุกคนเนาะแล้วนักเรียนก็เตรียมของขวัญไปให้สาวครูของตัวเองสาวครูประจำห้องของตัวเองแล้วก็
อืม
มื้อนั้นเพิ่นก็จะมีการแสดงศิลปะเนาะทุกคนเนาะก็คือการฟ้อน เนาะ
สวัสดีก็ไปฟ้อนบ่
แล้วก็มีการกินเลี้ยง ของครู อาจารย์ โรงเรียนน้องปาน การแสดงนี้สิมีทุกๆโรงเรียนเลยทุกคน ตั้งแต่น้องปานเริ่มได้ฟ้อนมามือเดินน้องปาน
บ่ฮู้
ตั้งแต่ อนุบาล ตั้งแต่อนุบาล3เนาะน้องปานได้ฟ้อนเนาะ แม่นบ่
บ่ฮู้
แม่นเอ้ยฟ้อนปีกายนี่เด้ ฟ้อนอนุบาล 3 ป.1 แล้วกะปีนี้ ป.2 ละ
อืม
ปีนี้ปีที่ 3 ที่น้องปานได้ฟ้อน เอาส่วนสเต็ปฟ้อนได้นึงไหม ฮ้องเพลงเด้อเพิ่นฮ้องมาเด้อ
เอาบ่จื้อ
เออเอาฟ้อนเลย
เพลงเรามาลิ้นนำกัน
ซื้อเพลงเอามาลิ้นนำกันเอาฟ้อน
เฮ็ดหน่อยได้เลยได้ได้ยังไม่นะ
เออฟ้อนเลยแม่
เดี๋ยวตอนอินน่ะเขาน่ะเฮ็ดจังซี่ แต่สาวครูเปลี่ยนละแล้วกูเฮ็ดจังซี่
ฟ้อนแล้วแม่
จังซี่ จังซี่ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2
คือบ่ฮ้องเพลงเอา
4
ฮ้องเพลง
ฮ้องเด้
บ่จื้อวะ
6 7 8 9 10
สาวครูบอกให้นับเอาแต่ละท่าแต่ละท่าจักอันจักเทื่อเนี่ยนะ
เทื่อ
การฟ้อนก็จะประมาณนี้ทุกคนนะ แล้วก็มื้อนั้นก็พ่อแม่นักเรียนเพิ่นก็เชิญไปเบิ่งเนาะ มานี่แหละทุกคนคลิปนี้นะ ไม่มีอย่างหลายเนาะตอนแรกว่าที่พา PFC ย่างไปเบิ่งสวนยางแต่ก็บ่ไหวทุกคนเจ็บคอแล้วเวลาน้องเจ็บคอแล้วมันสิหอบหืดนะทุกคน <coughs> ย่างหลายแล้วมันสิแบบ เมื่อยเนาะน้องลี่ต้องขออภัยหลายๆเนาะถ้าช่วงนี้เฮ็ดคลิปได้บ่เต็มที่ก็ต้องขอโทษขออภัย PFC หลายมาปิดคลิปจ้ะ คลิปนี้ก็มาตอบคำถามของ FC เลยทุกคนเด้อ เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปหน้าเด้อฝากติดตามน้องปานและค่ะน้องลี่เลยเด้อทุกคนเด้อ
ลูกยังบ่ได้เฮ็ด
ติดตามชื่อน้องปานไว้เด้อ โอเคบ๊ายบาย
บ๊ายบาย